มาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋ามาแล้วมาแล้วจ้า ตามมา ตำซั่วจ้าวันนี้ ขนมเส้น ข้าวปุ้นขนมจีน ทำกับข้าวดึกหน่อยวันนี้ หกโมงกว่าเพื่อนๆจ๋า ยุ่ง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  ตู่กำลังทำข้าวปุ้น ตำซั่วใส่หมูยอ ใส่มะละกอ นี่ แซ่บๆเพื่อนๆมา หมูยอ หมูยอเวียดนามเพื่อนๆมีหนังด้วย แซ่บ แซ่บแซ่บ ใส่ปลาร้าปลาร้า เดี๋ยวเอาให้หมดก่อนนะจ๊ะ เสียดาย เฮ้ยแซ่บเพื่อนๆเลย สำเร็จแล้วเนี่ย ขนมจีนจ้ะ ผักแซ่บๆนี่ มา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  นี่ หมูยอ ตู่ก็ใส่ไปแล้ว นี่ ไหม ที่เหนียวเหนียว แซ่บแซ่บ นี่หมูยอ อืมอืม เพื่อนๆนะ แซ่บ ใส่มะละกอสับเส้นอันใหญ่ๆเลยเนี่ย มามามา แซ่บด้วยกัน ต้องรีบทานก่อนใกล้จะ คริสต์มาสแล้ว นี่ คำใหญ่ๆ อืม แซ่บ อืม เพื่อนๆเลย มา มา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  โอ้ย แซ่บ มะกอ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันละ อืม อืม แซ่บ แซ่บหลาย กะหล่ำกรอบๆ โอเคจ้ะ วันนี้ก็อาหารแซ่บๆเพื่อนๆเอ้ย มาเลย ตำซั่วข้าวปุ้น แซ่บๆเผ็ดๆ สบายดีกันหรือเปล่าจ้าเพื่อนๆจ้า สายปีใหม่แล้วแหละถึงจะมาเริ่มอะไรใหม่ ใกล้จะปีใหม่อีกแล้ว พี่ตู่ต้มถั่วนะเนี่ย ถั่ว สุกหรือยังไม่รู้ อืม สุกละ ถั่วและ ถั่วและฝรั่ง กำลังต้มอยู่ เดี๋ยวทานไอ้ ตำซั่วนี่เผ็ดๆจะได้ถั่วมาแกะ ต้มใส่เกลือ โอ้ย เม็ดปิ้นอีกอย่าง เนี่ย เพื่อน เห็นไหม ถั่ว เอาไปนึ่งหน่อย ให้น้ำมันนั่นโอเคจ้าเพื่อนๆจ๋า ตำซั่ววันนี้ก็แซ่บๆอีกแล้วจ้า ใส่ปลาร้านัวๆเหมือนเดิม นะจ๊ะ ใส่มะกอหามๆเหลืองๆ หมูยอ หมูยอมีหนังเขาเขาทำไงเวียดนามเขาทำอร่อย เนี่ยผัก ผักกาดหอมกรอบกรอบกะหล่ำปีกรอบกรอบจ้ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วดูคลิปให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อนเก่าที่ยังรักพี่ตู่อยู่จ้า พี่ตู่ขอไปทาน ตำซั่วก่อนนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ bye bye